พี่น้อง เอามาเบิ่ง
หลังจากเขาจากออกจากหอพระแก้วนะครับ
จะเข้ามา
เขาก็จะมาที่
วัด
สีสะเกด
สีสะเกดนะ จะเป็นสงฆ์
วัด ใหญ่ครับ
ครั้งแรกเวิร์ดพี่น้องคอยนี่ครั้งแรกเวิร์ด
พาคนลาวมาเที่ยวลาวครับ
ครั้งแรกที่ได้มา
ครับ ทั้งนี้จะเป็นของที่ระลึก เดี๋ยวจะพายางเบิ่งอ้อมๆก็นะจังขึ้นไปทั้งศาลาครับ
พาเบิ่งอ้อมแล้วจังคอยไปไหว้ปูเนาะ
ขึ้นไปทั้งโบสถ์
เดี๋ยวจะนะเขาจังเข้ามา
ยางเบิ่งอ้อมก่อน
อ้อมทางนี้ก็จะมีพระหลายคือเก่าพี่น้อง
อู้พระเก่าหลายครับ
พระเก่ามีแต่พระเก่าๆทางนี้ พระ
นี่ครับ เต็มเลยครับตามผนัง
นี่เนาะแต่ตามซ่องแต่ละซ่องมีแต่พระเนาะ พระเก่าเพิ่นเอาไว้
ของเก่าเพิ่นเก็บรักษาไว้ดีเลยครับ เดี๋ยวจะพายางเรา เพิ่นก็ถ่ายรูปไปเนาะ
พี่น้อง
ไปฟังเพิ่นบรรยายนะครับ
โอ้ย มีแต่พระเก่าๆเลย
เต็มผนังเลยครับอู้สะออนครับ
อยู่ลาวแถวผนังอหย่างก็มีแต่พระพี่น้อง เบิ่งน้ำกันเนาะ หนาเบิ่งหนาม้าได้จาก มาไหว้มาขอพรน้ำเพิ่นเนาะ
ครั้งแรกครับพาสาวลาวเที่ยวเวียงจันทร์
<laughs> คนลาวซื่อๆแต่ว่าได้มาถามมาฮอดปั๊บก็จะแม่นพูดแหละ <laughs> มองพี่มองน้องมอง <laughs> นั่นบ่ค่อยได้เข้ามาพี่ ก็เลยบ่รู้เนาะมาจนว่า มาเจอกับผู้นี้แหละจังได้มาเที่ยวหอบ แต่ละหม่อง
แผนเฮาคงสิยกเลิกหลายครับทริปนี้เพราะว่าวังเวียงผมก็น่าจะตัดออกเมืองเฟืองก็น่าจะตัดออกเพราะว่า
วังเวียงนี่ได้ยินข่าวว่าน้ำสิทะลัก
น้ำสิมาขึ้นมานะ
มื้อแลงนี่แหละน้ำสิมามื้อแลงเพิ่นได้แจ้งแล้วเนาะ เฮาก็เลยบ่กล้าสิไป
เขาก็เลยบอกกล้าเขาก็เลยหาเที่ยวในเวียงครับ แวะเล่นกับหมู่กับพี่น้องเที่ยวนะ
ก็สิไปยามละสาว ยามลุง
ยามลุงยาม แม่เฒ่า
พระพุทธรูปเก่าแก่เนาะ
นะครับเป็นพระเก่าเต็มเลย อยากให้ทุกหม่องรักษาไว้ดีๆอย่างซี่เนาะครับเก็บรักษาไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างซี่ครับให้คนมาเบิ่งมาชม อืม สอนครับ สอนวัฒนธรรมที่หลงเหลืออยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องปีเนาะ
ให้ พวกเขาได้มาเบิ่งมาเห็น
เดี๋ยวเบิ่งอ้อมแล้วเฮาสิพาเขาไป
เพิ่นเพิ่นกับบรรยายอยู่พุ่นพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงเนาะเพราะว่าไวเลสตัวหนึ่งอยู่น้ำเพิ่น
มาแล้ว
<laughs> อาจจะมีเสียงแทรกกัน
จ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะมีแต่พระล้วนๆพี่น้องพระเก่าแก่ ผู้ใดที่ว่ามักสายศาสนาก็มาได้เนาะ มาเบิ่งมาไหว้นำเพิ่น นักท่องเที่ยวก็มาก็สมควรอยู่เด้ถ้าว่าคันว่าฝนมันตกเนาะเพิ่นก็ยังพากันมาหลายอยู่ แต่ว่าถ้ามันแดดก็แฮงสิหลายกว่านี้
งานให้สิไลนักท่องเที่ยวขนาดมือเข้ามามันฝนตก
เพราะย้าน แดดวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันหยุดแน่มันก็คนอันนี้ฝนมันตกเลยอยู่แต่ว่าเราก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเราอยากให้พี่น้องได้เห็นวัฒนธรรมของประเพณีลาวมันเป็นจังใดอยู่ในลาวเรามันเป็นจังใดนะผู้ใดได้มาก็มาไหว้มาชมได้
ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็
ถ้า
ติดต่อมาครับสิพามาแต่ออกค่าใช้จ่ายเอง
ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะ
แต่ออกค่าใช้จ่ายเองครับ พามาได้ครับ
นี่เต็มหมดเลยอ้อมเลยพี่น้องมีแต่ผ้า มีแต่ผ้าล้วนๆเด้ ป้าด
เต็มไปหมดตามผนังนะครับองค์น้อยๆเต็มเลย
เพิ่นสิวางไว้ อ้อมโบสถ์เลย
อ้อมโบสถ์นะ
อ้อมโบสถ์เลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ในศาสนาก็ จะซึมซับอยู่เนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเฮา เทื่อนี้เฮาก็พามาแบบ
เขา แล้วแต่เขาเลือกเที่ยวครับการท่องเที่ยวมีหลายรูปแบบ
เทื่อนี้เฮาก็จะมาแบบวัฒนธรรมหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเฮาจะพาไปเบิ่งวิวสวยๆรอบนี้เฮาวางแผนจะพาให้พี่น้องเห็นวิวสวยๆแต่ว่ามันมาผ่านฝนมันตกเนาะมันได้ยินข่าวว่าน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วเฮาไปบ่ได้เนาะ แล้วก็เพิ่นข่าวออกมาว่าวังเวียงน้ำจะทะลักเข้านะแหล่งท่องเที่ยวอหย่างนี้เนี่ย เลยบ่กล้าไป ก็จะอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทร์นี่แหละ เดี๋ยวออกแต่นี้แล้วก็จะ พยายามพี่น้องก่อน ยามพี่ยามน้อง อ้าว วันนี้เราก็สิได้เข้าไปไหว้เพิ่นอยู่ในเนาะ
เนี่ยครับเขายางข้างในอ้อมเลยครับ
บ่ทันได้อ้อมแต่ว่ามันจะอ้อม
แต่ข้างในน่ะจะมีพระเต็มเลยครับข้างนอกอยู่ข้างใน
กว้าง ถ้าผู้ใดอยากได้สัญลักษณ์เพิ่นก็จะอยู่เบื้องนั่น ก็มี
นี่ฮะเออเพิ่น
เบื้องนี้เพิ่นก็จะแนะนำอหย่างหลายอย่างอยู่พี่น้อง
อืม
แซ่บบ่กินข้าวอันแซ่บบ่ <laughs>
ยังครับ
ยังเดี๋ยวสิเคลียร์ให้ เพราะว่าแนมมาก็บ่เห็นผู้ใด <laughs>
<laughs>
เพิ่นกินข้าวก็แซ่บแซ่บพูนหมอบักใหญ่เลยบางหุ่นเพิ่นก็มีแต่ผู้งามๆพี่น้อง
ข้างบนท้ายได้ป่ะครับ
ข้างในได้หกบ่ได้
อ๋อครับ
ทางไหนขายบ่ได้แม่นบ่ เดี๋ยวจักหน่อยบ่ายแล้วกลับแล้วสิมาจ่ายให้ก็ได้
ครับผม
เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเพราะว่าข้างในเพิ่นจะบ่ให้ถ่ายอย่างนั้นนะเฮาก็จะ
ครับ ครับ แจ้งก่อนนะครับข้างในเพิ่นจะบ่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาจะได้เบิ่งแค่บรรยากาศข้างนอก
ถ่ายให้เบิ่งแต่ข้างนอก
ครับผมไปแค่นี้ก่อนครับเขาไปไหว้พระข้างในกัน
เขาไปไหว้พระก่อนเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เฮาก็จบ
จบ
จบทริปเนาะ
หายามพี่น้องครับแล้วนะ
เอาไปอ้อมเมืองนี่
เข้าห้องน้ำบ่เข้าห้องน้ำ
อ้อมอ้อมเมืองนี้ก่อน
เขาก็จะจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ
จบเนี่ยแล้วเฮาก็สิไปยามพี่น้องมื้อแลงเฮาสิถ่ายบรรยากาศได้อยู่น้ำพี่น้ำน้องเนาะ
จะพยายามพี่น้อง วัด ศรีสะเกษกับหม่องเขานี่เขาก็ต้องไปหาหม่องพักต่อ แล้วจากนี้เดี๋ยวเขา แวะบริเวณวัดของน้ำของอย่างแล้วก็คงต้อง จบคลิปไปแค่นี้ครับ พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้โดนยกเลิกไปเยอะเลยเนื่องจากฝน
สบายดี สบายดีบัดนี้
ฝากกดติดตามนะเด้อ
ฝากกดติดตามช่องในเด้อว่าเฮาสิได้ไปใส่ไปใส่ต่อ
ครับดีครับ